สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพามาเที่ยวสกายวอล์ก กาญจนบุรีนะคะ เป็นชื่อเรียกอย่างไม่เป็นทางการ ของแม่น้ำสองสีก็คือแม่น้ำแม่กลองกับแม่น้ำแควน้อยนะคะสกายวอล์กเป็นทางเดินเป็นพื้นกระจกค่ะ อันนี้สูง 12 เมตรนะคะ ยาว 150 เมตร ขนานไปกับแม่น้ำสองแควค่ะ เป็นส่วนหนึ่งของโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ส่งเสริมการท่องเที่ยวของเมืองกาญจนบุรีนะคะ โดยการรับผิดชอบของโยธาธิการผังเมืองแล้วก็เทศบาลเมืองกาญจนบุรีนะคะ ต้นไม้ภูมิทัศน์แสงสว่างบนพื้นที่พักผ่อน วันเสาร์ก็จะมีถนนคนเดินตอนค่ำๆให้ ใช้งบประมาณ 29,970,000 เริ่มสร้างเมื่อวันที่ 26 มีนา 64 เสร็จเมื่อวันที่ 5 มีนา 65 นะคะ เป็นทางเดินวันที่ เปิดเป็นทางการก็คือ 10 กันยาค่ะ ปัจจุบันเปิดให้เดินชมตอน 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ เกิน 1 ชั่วโมงค่ะ แต่ละรอบแล้วก็ให้รอบละ 120 คน แล้วก็มีรองเท้าให้ด้วยนะคะ รองเท้าค่าเข้าก็ 60 บาท แล้วก็รองเท้าด้วย รอบหน้าให้เอารองเท้าไปแล้วก็ จะเหลือ 30 บาทค่ะ แต่ต้องเป็นรองเท้าสกายวอล์กของการเท่านั้นนะคะ แม่น้ำแควน้อยและแม่น้ำแม่กลองเขาเรียกแม่น้ำสองสีนะคะ ก็มาชมมาเที่ยวกันได้เลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ นี่ขึ้นไปก็ไม่ค่อยกล้าเดินสักเท่าไหร่ <laughs> บางทีคือถ้าไม่มองลงไปข้างล่างนะคะ ก็จะเดินได้สบายค่ะ สูง มาก แต่ถ้ามองลงไปข้างล่าง ก็จะหยุดแป๊บหนึ่ง แล้วก็ไม่มองแล้วก็เดินใหม่ <laughs> มาชมมาเที่ยวค่ะ สวยงามมากๆ มีอะไรที่แปลกหูแปลกตาค่ะ ไว้คลิปหน้าจะทำอะไรมาให้ท่านผู้ชมชมกันนะคะ ก็คอยติดตามกันสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกๆท่าน บ๊ายบายค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ
I can be the friend I promised that before we started. So love me, Love my dog if you can understand. Then I guess we won't have to move on out our plan.
Come on, boy. Come on. Come on.
Freedom is a dusty road heading to a highway. Californian skyways. Freedom's where we wanna stay. Suddenly a summer breeze breaks a misty morning. There's a new day dawning. We better be on our way. So love me, love my dog. We live the road too long to break up. Love me, live my life, and travel through this land. I can be the friend I promised that before we started. So love me, love my dog, if you can understand. Then we'll head up land. When I leave this town today, Lord, you know I miss you. Baby, I won't kiss you. You only make me wanna stay. Though